สวัสดีครับน้าทรายนะครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวตัวรถบ้านอันนี้ให้ชมกันนะครับ หลังจากที่มีคำถามเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ ก็จะเป็นคำถามที่ ผมก็จะตอบซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะครับ ไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะครับ ว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่นะ ครับ ก็คือคันนี้ราคา 280,000 บาทนะครับ สิ่งที่ได้มาเนี่ยก็คือที่เห็นภายนอกทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวรถ แอร์ แผงโซลาร์เซลล์เป็นทั้งหมด 4 แผงนะครับ เป็นแบบสไลด์นะครับ อันนี้คือภายนอกนะครับ แล้วก็จะมีพวกระบบไฟต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกพัดลมดูดอากาศนะ แล้วก็มีปลั๊กไฟภายนอกภายในนะครับ ภายนอกคือเราจะได้ประมาณนี้นะครับตัว awning นะครับไม่ได้นะ awning ผมซื้อของ ADM มานะครับ ก็ไปทดสอบแรงลมมาแล้ว awning ADM ใช้ได้นะครับ อันนี้ใครสนใจลองไปหาซื้อมาใช้ได้นะครับ คำถามที่2นะครับก็คือทำที่ไหนก็คือผมไปจ้างเขาทำนะครับ ไม่ได้ทำเองนะที่ B Home นะครับรถบ้านเคลื่อนที่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดู ที่ B Home ได้นะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ อันนี้มีห้องน้ำด้วยนะ ในราคา 280,000 บาทนะครับ มีห้องน้ำให้ด้วย ห้องน้ำเป็นแบบไหนนี่ไปดูกัน ก็ผมจะแบ่งโซนห้องน้ำไว้เล็กๆนะครับ ประมาณ80 เซนนะ80 คูณ 80มันประมาณนี้ ดูห้องน้ำนะครับ ในส่วนของห้องน้ำก็จะมีฝักบัวกับสายชำระให้นะครับ แล้วก็มีถังน้ำอยู่ใต้นี้นี่ เดี๋ยวผมเปิดถังน้ำก่อน นี่ถังน้ำนะ100 ลิตรนะครับ ใช้ระบบปั๊มดูด แต่ว่าอันนี้ผมปล่อยน้ำหมดนะ น้ำมีอยู่แค่นี้ใช้งานไม่ได้ ต้องไปเติมน้ำใหม่นะครับ แล้วก็ ที่ผมจะมีอีกอันนึงก็คือที่เป็นชักโครกเคลื่อนที่นะ แต่ว่าชักโครกเคลื่อนที่เนี้ยผมซื้อเองไม่ได้รวมอยู่ในค่ารถนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำ ก็ไปใช้งานจริงแล้ว ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะ แล้วก็ตอบโจทย์ได้เพราะว่าเราไม่ต้องเดิน ไปห้องน้ำไกลๆใช่ป่ะ แล้วก็ บางสถานที่นะครับ ผมสามารถเติมน้ำไปได้ก่อนนะ อย่างผมไปที่เขาจุดชมวิวเขาพญาเดินธงใช่ไหม อันนั้นเขาก็เหมือนห้องน้ำจะเข้าไปข้างในมันเดินไกล ผมก็แวะเติมน้ำที่อบต.ก่อนนะก็ขอบคุณด้วยให้เติมน้ำมาใช้ได้สะดวกดีนะครับ แล้วเราก็ หาจุดที่จอดอาบน้ำได้ คือถ้าเป็นน้ำอาบอะครับ เราก็จะปล่อยลงพื้นได้ เพราะว่าน้ำมันก็จะไม่เลอะมากนะ น้ำที่ เป็นถ่ายเบาอ่ะ อันเนี้ยก็ไปทิ้งที่ห้องน้ำครับ จะเป็นห้องน้ำปั๊มหรือว่าที่บ้านก็เอามาทิ้งอ่ะจะไม่ปล่อยทิ้งข้างทางนะครับ โอเค ในส่วนของห้องน้ำจบนะ ไฟนะครับผมจะใช้ตัวแผงโซลาร์เซลล์4แผงนะแล้วก็มีแบต ตัวนี้นี่แบตอยู่ในนี้นะครับ เป็น 48 โวลต์100 แอมป์นะครับ คือผมจะไม่รู้สเปคอะไรพวกนี้มากนักเพราะว่าไม่มีความรู้เลยอันนี้คือเราไม่มีความรู้เลยนะครับ เราบอกความต้องการของช่างไปว่า อยากได้รถบ้านเคลื่อนที่ มีแอร์ใช้แอร์ได้24ชั่วโมงคือวนไปอาจจะไม่24ชั่วโมงจริงๆนะ คือแบบวันหนึ่งเรากลางวันเนี้ยประมาณ10ชั่วโมงแล้วก็กลางคืนเนี่ยประมาณ8ชั่วโมงก็โอเคละ แล้วก็ไปทดลองใช้จริงนะครับ ถือว่าเขาก็เซตมาให้นะก็มีแบต1ลูกแล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์ครับไฮบริด 5.5 กิโลวัตต์ ผมเรียกชื่อนี้ไม่มั่นใจว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ แล้วก็กลางวันเนี่ยเราใช้ไฟจากแสงโซลาร์เซลล์ พอกลางคืนเนี่ยครับ โซลาร์เซลล์เนี่ยมันก็จะ ชาร์จแบตมาด้วย เดี๋ยวเปิดก่อน ตอนนี้มันอาจจะชาร์จไม่ได้แล้วนะเพราะว่า แดดน้อยแล้ว แดดน้อยแล้ว อันนี้คือไฟจากแผงนะเนี่ยไฟจากแผง ก็จะไปจ่ายให้ ที่นี่ในระบบรถ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในรถใช้ไม่พอเนี่ยมันก็จะดึงจากแบตมา อันนี้ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเราสามารถต่อไฟจากภายนอกมาใช้ด้วย ได้ด้วยนะโดยต่อจาก ตรงนี้เข้าอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกให้แป๊บหนึ่ง มุมนี้นะครับก็คือเราจะต่อไฟบ้านเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าไฟในแผงโซลาร์เซลล์ไม่พอ มันก็จะดึงไฟจากแบตมาใช้ ไฟจากแบตไม่พอมันก็จะดึงไฟบ้านมาใช้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง3ระบบ อันนี้เราก็ไปปรับเปลี่ยนใช้เอาตามสถานการณ์ที่เราต้องการนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเรากลัวว่าเดี๋ยวกลางคืนไฟแบตจะไม่พอนะ เราก็สับมาใช้ไฟข้างนอกได้เลย อีกจุดหนึ่งก็คืออันนี้ครับอันนี้ผมก็จะแยกไว้ คืออันนี้ในกรณีที่ตัวอินเวอร์เตอร์เสียเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถเสียบไฟข้างนอกเนี่ยเข้าได้เลยนะ ก็ มันก็จะมีตัวตัดไฟอันนี้จะเป็นตัวที่คอยสลับไฟระหว่างไฟที่ใช้ในอินเวอร์เตอร์นะครับใช้ในรถกับไฟบ้านอันนี้ก็จะเป็นฝั่งไฟบ้านนะพอเราเสียบไฟข้างนอกปุ๊บมันก็จะสลับไป ใช้ทันทีนะครับ คำถามต่อไปนะครับ แอร์ใช้ได้กี่ชั่วโมงก็หลังจากทดสอบที่ดูคลิปผมทดสอบนะ24ชั่วโมงเนี่ยมันวนใช้ครบได้อยู่แล้ว อันนี้ในกรณีที่แดดแรงๆแดดดีๆจอดที่บ้านเนี่ยครับ รถมันไม่ได้เปิดเข้าเปิดออกเพราะฉะนั้นอุณหภูมิมันก็จะคงที่แล้วก็ใช้แอร์ได้ค่อนข้างประหยัด ส่วนแอร์ตัวนี้นะครับเป็นเนี่ย ไอตัวของ Carrier X Inverter เนี่ย พอผมติดไปแล้วเนี่ยมันมีคนมาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยตัวนี้ตัวท็อปเลยนะประหยัดมาก ก็ประหยัดจริงครับใช้ได้เนี่ยกินไฟค่อนข้างน้อยแต่ถามว่ากินเท่าไหร่อันนี้ผมไม่มีข้อมูลเพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องไฟถ้าเกิดว่าคนที่เขา มีเครื่องมือมีอะไรเงี้ยเขามาคีบเขาก็จะบอกนะเฮ้ยกินเท่านี้นะเท่านี้นะอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่รู้ <laughs> เราได้แต่บอกความต้องการของเขาว่าเราต้องการอะไรแค่นั้นนะครับโอเคในส่วนของแอร์ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ที่ในงบ 280,000 ที่จะได้อีกเนี่ยก็จะเป็นพวก ไฟนะจุดไฟต่างๆนะ มีไฟเพดานจุดชาร์จไฟนี่1จุด ด้านนี้ นี่2จุด3จุดจุดแล้วก็มีด้านหลัง นู้นด้านหลังนู้น4จุดแล้วก็ด้านนอกที่อยู่นอกตัวรถเป็น5จุด อันนี้ก็คือชุดของไฟที่จะได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณที่นอนนะบริเวณที่นอนเนี่ย สลับกล้องก่อน ในส่วนของที่นอนนะครับอันนี้ก็ผมก็ มีแต่เบาะแล้วเพราะว่า พวกผ้าปูอะไรก็เก็บไปทำความสะอาดซักหมดนะครับ ก็จะแบ่งเป็น2ชั้นก็คือนี้ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะ ก็ไปตัดเบาะมาอันเบาะนี้ผมไปตัดเพิ่มเองนะครับแยกไม่รวมในราคา 280,000 นะครับแล้วก็ด้านบนนี้ก็จะให้เด็กๆนอนจริงๆเขานอนได้ทั้ง2คนแต่ว่าบางทีแบบ เขาเบียดกันเตะคนตกเอ้ยเบียดอีกคนตกเตียงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบางทีก็ให้เขานอนคนเดียวแล้วก็ด้านล่างเนี้ยผมนอนได้ทั้งหมด3คนนะ ก็คือลูก1แม่เขาแล้วก็ผมส่วนตัวผมเนี่ยจริงๆผมจะไปนอนบนเต็นท์ก็ได้หรือจะนอนในนี้ก็ได้นะครับก็เราจัดของอะไรเงี้ยก็จริงๆนอนได้นะ ผมสูง180แล้วก็ภรรยาสูง มามีสูงเท่าไหร่ สูง ผมสูง180แล้วก็ภรรยาสูง165นะครับ ก็นอนเฉียงๆส่วนผมก็ เอาเท้าไปทางนู้นเอาหัวมาทางนี้นะครับหัวอยู่หน้าห้องน้ำคือถ้าใครถือเรื่องอะไรพวกนี้ก็ ไม่ได้แน่นอนแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ถืออะไรเลยสักอย่างหนึ่ง นอนได้สบายก็มานอนตรงนี้ นอนในรถนี้นะครับก็เปิดแอร์นอนสบายเลย ก็คร่าวๆประมาณนี้นะในส่วนของที่นอนนะครับ ภายในนะครับที่เห็นทั้งหมดนะ พวกวัสดุอุปกรณ์ในการใช้เนี่ยคือบางทีถามมาผมไม่ค่อยรู้ไงเพราะเราไม่ได้มีความรู้เรื่อง ช่างเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆอ่ะคือมันเป็น ให้คิดอย่างนี้ครับว่ามันเป็นบ้านน็อกดาวน์อ่ะ วัสดุต่างๆก็จะเป็นเหล็กเป็น เขาเรียกอะไรพลาสวูด เป็นเมทัลชีตอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหคือหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ว่าสรุปสุดท้ายใช้งานแล้วนะมันก็โอเค แล้วก็มีประตูนี้ก็เหล็กขึ้นธรรมดาเลยนะมองเห็นป่ะเนี่ย โอ้โหประตูมันกว้างเนี่ย แต่อันนี้มีปัญหาอยู่คือพอเอาไปใช้งานจริงแล้วลูกโหนประตูมันตกก็เปิดปิดยากนิดนึงแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆในรถนะครับวัสดุต่างๆเนี่ยคือมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรถบ้านนะมันคือวัสดุต่างๆที่ใช้ทำบ้านในบ้านเราเนี่ยแหละ ก็ประมาณนี้นะครับหากใครสนใจสงสัยหรืออะไรก็สอบถามผมมาได้นะอันไหนตอบได้ผมจะตอบอันไหนตอบไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้คงหายสงสัยมากขึ้นมีอะไรสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะถ้าผมผ่านมาเจอเนี่ยเดี๋ยวยังไงจะพูดคุยกันเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลยที่ติดตามนะครับแล้วก็ชอบรถบ้านของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ